สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เจอเจอกับน้องเพลงเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่ๆนี่สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ถามน้องเพลงเข้ามาว่าทางเสรีไทยนะคะ มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งหรือเปล่า น้องเพลงมีคันนี้มาแนะนำค่ะพี่ๆคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Navi นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ จะได้สีเทาๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ไมล์น้อยมากๆนะจ๊ะพี่ๆ ไมล์หลักแสนต้นๆนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนี่ เดี๋ยวไปดูตัวหน้ารถน้องกันนะคะ นี่ น้องจะได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมสามก้านแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ กระจังหน้าโครเมียมสามก้าน แล้วก็มีตัวโลโก้โตโยต้าอยู่จุดกลางของรถเป็นโครเมียมเหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆ กลมๆสวยๆเลย ส่วนของไฟนะคะ ไฟน้องได้เป็นไฟ B-beam แอล อี ดี ค่ะพี่ๆ ไฟ B-beam อ่า B-beam แอล อี ดี ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ตัวไฟนี่ ไม่มีคราบเหลืองเลย มาพร้อมไฟตัดหมอกดวงกลมๆเล็กๆ อยู่ด้านล่างไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องเพลงให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ น้องเป็นไฟ B-beam แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของไฟหน้า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนี่ ดูตัวล้อกันก่อนค่ะพี่ๆ น้องได้เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานยางน้องเพลงเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นแล้วพี่ๆ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่เส้น ดอกยางหนาๆเน้นๆดำๆแบบนี้เลยพี่ๆ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ น้องจะได้เป็นไฟอ่าไฟเลี้ยวติดกระจกมานะคะ ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกมา ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวอ่ากับตัวรถค่ะพี่ๆ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำเป็นสีดำด้านนะคะ นี่ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านสวยมากๆเลยพี่ๆคันนี้ แล้วก็คันนี้น้องได้ในส่วนของบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยพี่ๆ ได้ในส่วนของบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านอ่าเบ้ามือนะคะ ขออภัยค่ะ เป็นเบ้ามือ เบ้ามือเป็นโครเมียมนะพี่ๆ มาด้วยระบบ Smart Keyless ค่ะนี่ อ่าสะดวกทันสมัยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของฟิล์มน้องได้เป็นฟิล์มเดิมโรงงานจ้ะ ฟิล์มเดิมโรงงานของ Toyota นะจ๊ะ นี่ ก็คือจะอ่ามีตัวอักษร มีตัวโลโก้ Toyota อยู่ตรงนี้นะพี่ๆ นี่กระจกทุกบานได้อ่าฟิล์มเดิมโรงงานหมดเลย สภาพใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ในส่วนของแผงประตู น้องได้เป็นแผงประตูทูโทนนะคะ สีน้ำตาลเข้มตัดกับสีดำนี่แผงประตูสีดำแล้วก็ แต่งอ่าตัดกับสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ สีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะพี่ๆ นี่ ปุ่มเปิดปิดอ่าเปิดปิดกระจกฝั่งอ่าผู้โดยสารด้านหน้าก็เป็นออโต้นะคะนี่ เป็นออโต้ ส่วนอ่าด้ามจับ เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆ สภาพสวยๆกันเลยสำหรับคันนี้ ไปดูในส่วนของอ่าเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะพี่ๆ นี่เม็ดอาร์คนะคะ สวยๆเรียงสวยแบบนี้เลยเดียนอ่าเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆถ้ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำมาน้องก็จะเรียงสวยแบบนี้เลยกลมๆเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยอ่า การชนหนักมาเลยนะคะนี่ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการงัดแงะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะนี่ ไม่บุบเลยนะคะพี่ๆ ซื้อรถมือสองนะคะ แนะนำก่อนพี่ๆดูเม็ดอาร์คก่อนเบื้องต้น ว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ ในส่วนของอ่าคอนโซลหน้าก็จะมีตัวช่องเก็บของให้สองช่องแบบนี้เลยนะคะนี่เก็บของได้เยอะอยู่นะคะ นี่เก็บของเก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถก็ได้นะคะพี่ๆใส่ติดรถไว้เลย นี่ส่วนแผ่นยางรองเท้านะคะพี่ๆสภาพใหม่ๆกันเลยค่ะ สภาพใหม่ๆไม่มีเชื้อราเลย ใหม่ๆกันเลยนี่น้องเพลงเปิดให้ดูนะคะ กล้องจะเบลอนิดนึงนะ สักครู่นะคะ นี่ สภาพใหม่ๆกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างน้องได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มค่ะพี่ๆเบาะแน่นๆเลยค่ะ ไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนนะคะ อืมสวยๆกันเลยดูตัวน็อตนะคะพี่ๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแงะแกะเปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันอ่ากันบ้างนะคะพี่ๆนี่ ประตูทูโทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้ม แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ค่ะพี่ๆเบาะนะคะนี่นั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยนะคะ พี่ๆคันนี้ กว้างมากๆเลยสำหรับใครที่อ่าครอบครัวนะคะ มีหลายคน ได้คันนี้ไปรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆคุ้มแน่นอนค่ะ นี่ซื้อคันเดียวนั่งได้อ่าทั้งครอบครัวเลยนะคะนี่ สวยๆกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ตรงนี้น้องจะมีตัวพนักพิงแขนมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนี่ มีพนักพิงแขนให้ด้วย สามารถพับเก็บได้ค่ะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถดันเข้าไปแบบนี้ อ่า มันจะมีเสียงล็อกนะคะพี่ๆ แล้วก็พับเก็บขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มพื้นที่นั่งเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็น้องมีปลั๊กไฟให้ด้วยค่ะ มีปลั๊กไฟให้ด้วยสามารถชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็มีอ่า ตัวข้างหลังเบาะนะคะนี่ ข้างหลังเบาะจะมีกระเป๋าจิงโจ้ แล้วก็มีตะขออ่าเอาไว้สำหรับ อ่าแขวนของได้นะคะพี่ๆนี่ แขวนของได้เกี่ยวของไว้ได้นี่ ถ้าไม่อยากอ่าวางไว้กับ อ่าตัวแผ่นยางบนพื้นนะคะ บนพื้นในตัวรถก็คือแขวนไว้ได้ค่ะพี่ๆสวยๆกันเลยนะคะคันนี้นี่แอร์ด้านหลังก็มีนะคะ ไม่ต้องกลัวผู้โดยสารด้านหลังร้อนกันเลยพี่ๆค่ะ นี่ สวยๆกันเลย แอร์ปรับได้ออโต้เลยพี่ๆนี่ แอร์ปรับได้ออโต้เลย นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้สวยสวยงามมากๆเลยพี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเพลงจะพาไปดู อ่า ห้องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ตัว ฝั่งอ่าคนขับกันนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวให้ดูอ่าช่องเก็บสัมภาระนะคะพี่ๆว่าจะกว้างประมาณไหนนี่เปิดปิดอัตโนมัติเลยนะคะนี้ไม่ต้องใช้แรงตัวเองเลยนี่ ทันสมัยมากๆนะคะ นี่ห้องเก็บสัมภาระก็ จะกว้างประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ากว้างมากๆเบาะไม่ใช้สามารถพับเก็บได้นะคะ ตัวนี้ นี่พรมก็ไม่มีเชื้อราเลยนะคะ พรมไม่มีเชื้อราเลยพี่ๆจ๋า แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่า อ่าระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะพี่ๆแค่อ่ากดปุ่มตัวนี้นะคะพี่ๆมันก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยเป็นไฟฟ้านะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าพี่ๆมีกล้องมาให้ด้วยนี่ค่ะดำๆตรงนี้เป็นกล้องนะคะ สวยๆกันเลยพี่ๆจ๋า เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ นี่เบ้ามือ smart keyless นะ ทันสมัยมากๆเลย แล้วก็ตัวเบาะนะคะ น้องได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะนี่ ปรับได้แปดทิศทางเลย เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม พวงมาลัยน้องได้เป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัย multifunction นะคะสองฝั่งเลย รับสายวางสายโทรศัพท์เปลี่ยนเพลงได้นะคะพี่ๆนี่ ทันสมัยมากๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ นี่ในส่วนของ กระจกนะคะพี่ๆฝั่งคนทั้งฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารด้านข้างฝั่งนู้นนะคะอ่าตัวนี้จะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ เป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติแบบนี้เลย นี่สวยๆกันเลยทันสมัยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเพลงจะให้ดูนะคะ น้องจะมีช่องเก็บ อ่าแว่นไว้ให้ด้วยนะคะพี่ๆนี่ สายแว่นนะคะ พี่ๆได้คันนี้ไปถูกใจแน่นอนค่ะ นี่ น้องตัวนี้นะคะ สามารถเก็บแว่นกันแดดได้ค่ะพี่ๆนี่เปิดปิดได้นะคะ ใส่แว่นไว้ได้แล้วก็ปิดไว้นะคะ จะใช้ก็ กดแล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอน้องได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่ๆนี่ น้องได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็คันนี้น้องจะมีอ่าโหมด Eco Mode กับ Power Mode มาให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ทันสมัยมากๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อด่วนมาหาน้องเพลงได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า ค่ะพี่ๆค่ะ หรือติดต่อทางบ้านเขียวก็ได้นะคะ ไอ ดี พี จุดศูนย์หกสอง สองหกสี่ หนึ่งสองเก้าห้า ค่ะสำหรับวันนี้น้องเพลงขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ